วันนี้จะให้นักเรียนมาฝึกการตีฉาบนะ จังหวะช้าๆ การจับต้องหงายอย่างนี้นะ หงายแบบนี้นะ ให้ถูกลักษณะนี้เนาะ หงายอย่างนี้แล้วก็เริ่มตี ยก นี่ ยกแล้วก็ นับด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ต่อไป ไปที่จังหวะเร็วนะครับ นี่เป็นจังหวะเร็วนะ ต้องตีไปเรื่อยๆ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ไปเรื่อยๆ ครับผม แล้วไปย้อนตั้งแต่ช้าแล้วมาเร็วใหม่ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ โอเคครับ วันนี้จะให้นักเรียนมาฝึกการตีฉาบนะ จังหวะช้าๆ การจับต้องหงายอย่างนี้นะ หงายแบบนี้นะ ให้ถูกลักษณะนี้เนาะ หงายอย่างนี้แล้วก็เริ่มตี ยก นี่ ยกแล้วก็ นับด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ต่อไป ไปที่จังหวะเร็วนะครับ นี่เป็นจังหวะเร็วนะ ลองตีไปเรื่อยๆ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ไปเรื่อยๆ ครับผม แล้วไปย้อนตั้งแต่ช้าแล้วมาเร็วใหม่ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ โอเคครับ